เตย ทำดีๆอุ้ยอุ้ย
ใกล้จะบานแล้วไม่ใช่ทานตะวันนะ แต่เป็นหน้าข้าวฟ่างเอง <laughs> วันนี้ข้าวฟ่างจะพาไปเที่ยวไร่ทุ่งทานตะวันไร่จำรัสทุ่งทานตะวันที่ไม่ใช่มีแค่ทุ่งทานตะวันจ้า นี่คอสมอสก็มี เป็นไร่ที่มีภูเขาที่โดดเด่นมากๆ จะเป็นเขาโดแบบนี้เลยทุกคน และที่เนี่ยก็มี ATV ให้เช่าด้วยนะ อยากได้สีไหนคันเล็กคันใหญ่เลือกได้เลยจ้า ราคาเริ่มต้นที่ 200 บาทก็จะมีไกด์นำทางพาไปที่สวยๆด้วย ไม่ได้วนอยู่แค่ที่ในสวนทุ่งทานตะวันนะจ๊ะ แต่จะพาออกไปข้างนอกด้วย
ใจเย็นๆว้ายโอ้
ออกไปก็อย่าขับแรงเหมือนคนนี้นะโอ้โหซิ่งสุดๆ อันนี้คือขับซิ่งไม่เกรงใจใครเลยจริงๆ สนุกเขาแหละ คือตอนที่ฟังมาดอกมันยังไม่บานนะทุกคน ทางเจ้าของบอกว่าวันที่ 16 เนี้ยมันจะบานเต็มที่แล้วมันจะสวยมากๆ นี่ขนาดยังบานไม่เต็มที่นะ ก็ได้รูปเป็นหลายรูปอยู่ คือเราขับชิวๆในสวนได้เลยอะทุกคน มันแบบมันดีมากๆ และจุดถ่ายรูปก็เยอะมากๆทุกคน อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ อันนี้คือกระท่อมปลายนาจ้า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่กระท่อมปลายนา มันเป็นกระท่อมทุ่งทานตะวันจ้า มันก็เริ่มบานแล้วทุกคน บางเป็นบางส่วน แต่เขาบอกวันที่ 16 อาจจะบานเต็มที่และสวยมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ มันดีจริง ๆ ทุกคน มันจะเหลืองเต็มทุ่งแล้วมันจะสวยมากๆ และถ้ามาช่วงเย็นๆนะพระอาทิตย์ตกดินโอ้โห คือฟินสุดๆ แดดไม่ร้อน ขับรถเพลินๆ มันดีทุกคน อยากให้มา และเอาจริงอีกคนขับเนี่ยดื้อมากๆเลยเอาจริงๆ ชอบจริงๆ สนุกสุดมันอยู่คนเดียว หัวฉันนี่ฟูฟ่องไปหมดแล้ว
ไปต่อกันเลยจ้า ที่เราพามาเที่ยวไร่จำรัสหมู่บ้านเตยเองนะคะทุ่งทานตะวันใครไม่เคยมาต้องมานะที่นี่ เย็นสบายมาก เฮ้ยจะเย็น
ส่วนลานกว้างๆนี่ก็คือที่จอดรถนะทุกคน เป็นลานกว้างมากๆ ทางไร่ใส่ใจสุด มีร่มให้ยืมด้วยจ้า สุดยอด แล้วก็มี gift shop ของขายน่ารักน่ารักด้วยนะหันก็มีนะจ้า
กัน
ของกินก็มีให้เลือกหลากหลายเมล็ดทานตะวันก็มีนะ ส่วนใครหิวข้าวก็มีอาหารตามสั่งให้กินจ้า ค่าเข้าแค่คนละ 20 บาทเท่านั้น ได้วิวสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยทุกคน อย่าลืมนะ 16 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปมันจะบานเต็มที่มาเที่ยวกันเยอะๆนะ เขาโดเขาจิแลลพบุรีเราเอง ปิดท้ายด้วยการตบหัวผัวจ้าขับแรงเกินไป